อ้าวโห ฝุ่นก็ขาวกันนะเนี่ย
ใจ ตัวเอง
หลังนี้สินะ <laughs> ฉันกลับมาแล้วนี่บ้านฉันนี่หว่า ทำไมไม่มีใครมาเปิดให้ฉันเลยวะ เอ๊ะยังอีก ไปไหนกันหมดเนี่ย นี่มันบ้านฉันนี่หว่าฉันเข้าเองก็ได้นี่โอ้ สงสัยท่านคงมา ไม่รู้ เข้าบ้านดีกว่า เอ้าล็อกทำไมเนี่ย โอ้ คนอยู่ตรงนี้แยะล็อกทำไมเนี่ยโอ้สงสัยนอนอยู่แน่เลย อ๋อลืมไปฉันมีกุญแจ เรียบร้อย เฮ้ยมีตู้กาชาปองด้วย เฮ้ยใครเอามาเนี่ยโอ้ เอ๊ะแต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ นั่งดีกว่า เหนื่อยจังเลย เฮ้ยไอคนดู แกจำฉันได้ไหม แกคงจำฉันไม่ได้ละเซ <laughs> รู้ไหมว่าฉันน่ะกลับมาแล้วฉันคือชาร์ปวีวีกลับมาแล้ว <laughs> แกยังคงจำฉันไม่ได้อีกสิ งั้นได้ ต้องเจอลูกไม้นี้
บ้าเปล่า
คนดูจำฉันได้หรือยัง เอ๊ะคนดูแล้วคุณโดกไอ้เบิร์นไปไหนเนี่ยฮะ แล้วพี่วานน่ะหายไปไหน อ๋อลืมไปพี่วานเป็นเบาหวานตายไปแล้ว โอ้ไม่น่าเลยที่ฉันกลับมาเนี่ยเพราะฉันเงินหมด เดี๋ยวฉันหางานทำก่อนถ้าได้เงินมาใหม่ฉันไปใหม่อีกรอบนึง เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ตุ๊กตาเหรอ โอ้โหน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นี่อะไรเนี่ยบุพเพสันนิวาสอ๋อเดี๋ยวนี้มีแบบนี้ด้วยเฮ้ยนี่มันดาบอะไรเนี่ย เฮ้ย เบื่อจังเลยอ่ะเล่นอยู่คนเดียวอ่ะโดก็ไม่หยุด แล้วนี่มันกล่องอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันเงินนี่นะ โอ้ เงินทั้งนั้นเลยโอ้ หมื่นเนี่ย น่าจะเกินหมื่นด้วยเนี่ย เฮ้ยมีเงินแล้ว งั้น กลับได้แล้วสิเฮ้ยอย่างนี้ต้องฉลองซะแล้ว นี่มันเยลลี่นี่นะ อุ้ยน่ากินจังเลยว้าวโอ้ย ตกอีก ไม่เป็นไรหรอก วันนี้เชื้อโรคไปทำงาน นี่คุกอย่างนี้ไปด้วยเลยนี่เหมือนท็อปปิ้งไง ฝุ่นก็ขาวกันนะเนี่ย อร่อย อร่อยจังเลย อุ้ย ได้เงินแล้ว เก็บกลับบ้านดีกว่า เก็บ เรียบร้อยกลับดีกว่า บ้านนี้ยังอันตรายเหมือนเดิมเลยนะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
คนดูจะไม่อยากกินของตกเลยนะ